ไหนบอกก็เลย
เอาที่หนูเอาแบบหนูเอาแบบเอาแบบสีแดงเอาแบบสีแดง
นี่นะครับ อืม ผมจะไม่ของตัวเองนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆที่ผมไปอ้างแล้วกินกี่กี่อันนะ เฮ้
มันยังใส่ได้ด้านเนี้ย
สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับนิฟชิวเอาวันนี้นะครับ
เด้งใส่ได้
ผมก็จะมา นับโค้งไปมาเลเซียกันว้ายอย่าเพิ่งเหลียวก็นี่โค้งที่สองนะครับนี่
มากำลังให้กำลังใจวะอยู่
ไม่
มาทานเยอะเหรอเลย
โอ้โหโทษโทษน้ำนะครับ
ไม่จีให้ไปยุ่งดารากันได้เยอะแรกมั้งเลยรู้ปังปัง
เฮ้ สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันนิฟชิวเอาวันนี้นะครับผมก็จะมากิน ดูซูชิคิงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่ ซูชิคิงซูชิสายพันธุ์ที่
kanga
kanga นี่ผมจะมากินซูชิสโน โอ้โหเครื่องร้อนมากเลย
ฮะ
เครื่องร้อนมากเลย
บางเก็บฉี่ไหมตามมามา
ร้อนมาก
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ฮะ ไอ้อะ
นี่
ก็ต้องชงก่อนเลย
เอางี้
เอาหรอ
ลืมเลย ในห้องนี้ นี่นะครับ อือหือหอมมากเลยทุกคนลองดมดู
นี่
โอ้แซลมอน
ไหนบอกก็เลย
อร่อย
บอกก่อน
อร่อย
กี่จะไปงั้นยี่
โยนเลย ด้วย ยิบ ยิบยิบด้วย
นะนะนะ นะ เอาสีหนูเอาแบบหนูเอาแบบเอาแบบสีแดงเอาแบบสีแดง เอาแบบจานแดงนะลูก
นะ บ้านนี้ก็มันยิบว่าเพื่อน
บังบัง อ๋อไม่เลยนี่เก็บเก็บเก็บว่ามันนี่เรื่องการฝากรับไปกัน
เอาเลย
ตอนนี้ผมกินซูชิอ่าสิบเจ็ดอันแล้วเอ้ยโทษเลย เราเรานับ สองอันนะครับหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อัน ห้าอันหกอันเจ็ดอันแปดอันเก้าอันสิบอัน เอ็ดอันสองอันสามอันสี่อัน
ทั้งหมดเป็น
สี่อัน
ฮะ
จากกินสิบสี่อันยังให้รอดสี่ผมกินแซลมอนสิบสี่ชิ้นนะครับนี่เรามาเอาจาน
เอา
จานนี้ของผมนะครับวัน วันวันนั้นเลย วันที่เราไปที่ห้างใครยังไม่ดูกดตรงนี้นะครับนี่
อืม กดเลยตรงนั้น
นี่กดดูได้เลย
เดี๋ยวเลยก่อนกินก่อนกดไปตรงนั้น
ใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนที่ผมไปห้างแล้วกินกี่กี่อันนะ
ฮะ
ตอนที่ผมไปห้างผมกินกี่อันนะ
อ๋อ
ตรงตรงตรงนั้นนะครับผมก็ยังไม่รู้ดีนะครับ
ไม่ไม่รู้ว่ะ
ไม่ผมก็ยังไม่รู้ดีนะครับว่ากินกี่อันแล้วใครอยากรู้ก็กดตรงนี้นะครับนี่
อืมขานี้ขานี้
กดดีไหมไม่ไม่ไม่รู้ ถ้าชอบ
นับนับจานก่อน
แล้วปิดคลิปก่อนไหมเนี่ย
นับนับจานนับจานก่อนเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสองสามสี่
ถ่ายถ่ายให้ด้วยให้เขาถ่ายให้กันนะ ถ่ายหน่อยอ่ะ ผมด้วย อ่ะ
ตอนนี้ผมกินเซตอนนี้ผมกินซูชิเรียบร้อยผมจะกลับบ้านแล้วครับพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
มาเจอกันใหม่นะครับ
วันนี้ผมอยู่ที่ซูชิคิงแล้วเจอกันใหม่นะครับ
วันนี้ผมอยู่ที่ซูชิ วันนี้ผมอยู่ที่ซูชิคิงไปกันเลย
ไม่ได้บอกไปห้างอ๋อ
ไม่จ่ายตังค์ใช่ไหม จ่ายตังค์ใช่ไหม ดูก่อนเอาเดี๋ยว dish is แหลกกันเลยมันอะไรก็มายอดเท่าไหร่นะ
อะไรเนี่ย คือคือ
ไหนคนละกี่เปอร์เซ็นต์
คืออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะ
อันอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร
ใครใครนะ
อันอันนี้คืออะไร
อ๋อไม่นี่บริจาคเหรอนี่บริจาคนะ
เรียกว่าเดี๋ยวพิซซ่าก็ได้ครับเจ๊
อะไรอะไรอะไรบริจาคนะ
ตามรอยเรือ
อ๋อเขารับบริจาคแล้วเนี่ย
โจกระบวยอยากเวน กินลมละลาย กินลมละลาย ขับไปห้างเหลียงชอบใจได้เหลียง เดี๋ยวคงว่าอยากได้ว่าเลย อันสามมาเลยอีกอะไร โต ว่าจะป่าสาม งาสาม บานีสามพอดี
ไม่ทราบ <laughs> คนพันเลย
หันสาม กินลำละลาย
คนคนรอยบ้านรอยบ้านรอย
ไม่ใช่งานแต่ท่านหันหันหันเจ็ดจุดสองสามแล้ว
เอาอันนี้ พักกันเลยพักไป ไป
เลยอัดเลยอัด
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ซูชิคิง kanga เอา นี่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 ไม่ไม่ต้องเปิดหรอกเขาเปิดหน่อยไม่ไม่ต้องเปิดเลยมันดังมันดังเอา สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ซูชิคิง kanga
เฮ้สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับนิฟชิวอาวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ซูชิคิง
ใช่ซูชิคิงซูชิคิง kanga
ชิคิง
ซูชิคิงที่ kanga
ดีกันนะ
kanga ทำไมไม่ต้องเปิดกัน
ก็
เออ